การ มาดูพื้นที่ที่จะ ปลูกแปลงต้นไม้เพิ่ม ปลูกแปลงต้นไม้เพิ่มแล้วก็ เพราะมันใกล้มันช่วงฤดูฝนแล้วแล้วอีกทั้งก็ มีรายการของคุณดนัยเขาโทรมาให้ช่วย สรุป มุมมองในตลอดระยะหลายปีที่ผ่านมาที่เขาทำรายการเผชิญหน้าว่าในมุมมองของพุทธอิสระมองรายการนี้อย่างไรบ้างก็ได้พูดไปเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะเดินทางกลับเพราะว่ามีงานที่จะต้องไปทำอีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ วันนี้มาอยู่บนยอดเขาแห่ง ยอดเขา ของ หมู่บ้านแม่วิน เนี่ย พาท่านมาดูวิว ท่านจะเห็นว่าวิวนั่นเกิดอาการเผาป่าอีกแล้ว นี่รายการเผาป่าวิวสวย แต่ที่นี่ถ้าไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าไม่ทำลายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะน่าอยู่ดูดีมาก ใครที่ มีอารมณ์สุนทรียภาพเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้ รักความสงบรักความสันโดษอยู่ที่นี่สงบใจสงบกาย เราจะเห็นว่าเงียบ สงัด เดี๋ยวเข้าพรรษาแล้วประมาณสัก7 วันเดี๋ยวพ่ออุ้ยสองคนเขาจะดูฤกษ์ในการที่จะยกเสาเอกของอาคารเรียน ก็ แต่อาคารไม่ใช่อาคารเรียนอาคารนอนของเด็กนักเรียน300 กว่าคนก็คงจะทำได้แค่100 กว่าคน ฉะนั้นก็ฝากบอก ความ บอกบุญบอกความปรารถนาดีไปยังพวกท่านด้วยว่า คนไทย ต้องช่วยไทยด้วยกันช่วยลูกไทยหลานไทยให้เขา มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่าไปบอกว่าคนดอยด้อยโอกาสมันควรจะไม่มีคำนี้อยู่ในแผ่นดินไทยแล้ว ฉะนั้นถ้าเรามีอะไรที่พอจะช่วยได้ก็อยากบอกว่า ใครจะร่วมสมทบทุนสร้างอาคารเรียนสร้างห้องน้ำสร้าง เครื่องชุดนอน สร้างเตียงนอนติดพัดลม ติดไฟ ติดระบบน้ำประปา หรือจะคนละเล็กละน้อยบริจาคก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิ หลวงปู่ก็จะพยายาม ทำตัวเองให้เป็นสะพานบุญ ให้พวกท่านได้ทำบุญแก่แผ่นดินทำบุญแก่ประเทศและจะสร้างอาคารหลังนี้ให้เสร็จก่อนจะงานถวายพระเพลิงพระบรมศพเพื่ออุทิศถวายแก่องค์พ่อหลวงผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งของปวงชนชาวไทย ที่พระองค์ทรงทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินมายาวนาน ฉะนั้นพวกเราก็มาทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินเดินรอยตามเบื้องยุคลบาทพระองค์มาช่วยกันสร้าง อาคารหอนอนให้กับเด็กนักเรียน ผู้ด้อยโอกาสและชาวเขาที่ไม่สามารถเดินทางกลับบ้านได้เพราะแต่ละคนอยู่ไกล อยู่ต่างอำเภออยู่ห่างกันหลายหลายสิบโล เดินทางเช้าไปเย็นกลับไปไม่ไหว แล้วก็รถลาม้าช้างก็ไม่สะดวก เขาก็เลยต้องนอนที่โรงเรียนโรงเรียนก็ต้องรับภาระในการเลี้ยงดูให้อาหารสามมื้อให้ที่นอนที่กิน แล้วก็ต้องมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแล เราก็เคยมาอุปถัมภ์เขาไว้แล้วเราก็ไม่อยากจะทิ้งเขา ก็ช่วยเขาให้ไปถึงฝั่งให้ได้เด็กๆพวกนี้ก็จะได้เป็นอนาคตของประเทศ ฉะนั้นยังมี แหล่งที่ให้พวกเราได้ทำบุญกับแผ่นดินได้อีกเยอะแยะมากเป็นแหล่งทำบุญปลูกต้นไม้ก็เป็นการทำบุญกับแผ่นดิน สร้างฝายน้ำก็เป็นการทำบุญกับแผ่นดินสร้างแหล่งน้ำก็เป็นการทำบุญกับแผ่นดิน ยังมีอีกเยอะมากที่เราจะทำบุญกับแผ่นดินให้ประโยชน์กับแผ่นดินแล้วก็ กตัญญูต่อแผ่นดินก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่าปล่อยให้พุทธอิสระต้องทำอยู่คนเดียว นะ ขอบอกบุญด้วยแล้วกันเจริญธรรม เดี๋ยวให้ ช่างกล้องเขาพาท่านชมวิวรอบๆนะรอบๆบรรยากาศ แล้วท่านจะเห็นว่าเนี่ยเขาบุกรุกขึ้นไปบนยอดเขาอะนะ ดูเขาปลูกนะเพชรให้เป็นตามนี้นะ แนวแบบนี้เลยนะ อย่าให้ผิดเพี้ยวนะ ยุงชักชุมละ
สปริงเกอร์เนี่ยต้องให้ต้า นี่อยู่
รดน้ำยาง
ครับสปริงเกอร์ปล่อยได้ครับ
ปล่อย ให้หักสายล้ม สายขาด
ครับ
นะไอ้สปริงเกอร์มึงก็ล้มหัก ขาดโค่น แล้วเปิดได้ด้วยเหรอ